สวัสดีค่ะทุกๆคน มากินส้มตำกันค่ะ วันนี้นะคะมี ตำหมูยอหมี่ลวกนะคะ แหนมหมูแล้วก็ไข่ปลาแซลมอนค่ะ วันนี้ หยุดงานนะคะ เราจะมาจก ปลาร้านะคะ ก่อนจะไปเรียนตอนเย็น นะคะ เริ่มเลยแล้วกันเนาะจากไข่ปลานะคะ แตกกรุบๆข้างในมาก แหนมหมูนะจ๊ะ หมี่ลวกเนี่ยอร่อยนะ ตอนนี้กินก่อนเดี๋ยวค่อยคุย ไข่ปลาแซลมอนกับส้มตำ กรุบกรุบมาก ฉลองทรงผมใหม่นะคะ ไม่ได้ดัดนะคะ ม้วนเอา อุ้ย ล้นล้น เสียดาย แพง มันก็เข้ากับหน้าอยู่เด้เนาะ ใส่กับบางชุดไม่คือนะคะ ผมทรงนี้ใส่แล้วดูแก่ แต่ ใส่กับชุดนี้ก็ได้นะ ตั้งแต่เช้า <coughs> ตั้งแต่เช้าเพิ่งจะได้ตกถึงท้องนะคะเนี่ย แหนมหมูนี่ก็ ซื้อมานะคะ ไม่ได้ทำเอง อยากเอามือจกมากค่ะ แต่ถ้าไม่ไปเรียนนี่จกแล้วเนี่ย ช่วงนี้นะคะ อากาศที่นี่หนาวแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนหิมะตก ส่วนวันนี้แดดออก อยากหาเพื่อนกินนะ แต่ว่าเพื่อนทำงานหมดค่ะ ช่วงนี้เรียนภาษาเยอรมันนะคะ แต่ <laughs> มันก็ไม่ค่อยเข้าหัวเท่าไหร่อะ ยากอะ ปลาร้านี่ อาหาร5ดาวของคนที่อยู่ ต่างประเทศเลยนะคะเนี่ยอยู่เมืองไทยเนาะ เดินไปหน้าปากซอยก็ ป้าตำปูปลาร้าโคกนึง อยู่นี่ไม่มีนะคะตำเอง ถ้าจะซื้อเขากินก็นอกจาก ไปงานไทยอะไรอย่างนี้นะคะถึงจะมีส้มตำอาหารเยอะๆให้เลือก ช่วงนี้หน้าหนาวแล้วเขาไม่มีงานหรอกแล้วก็โคโรนาด้วย เผ็ดเผ็ดมาก ควันออกหู ทั้งพริกสดแล้วก็พริกแห้งเผ็ด ขนลุกเลย เผ็ด ไม่ไหวละเผ็ดน้ำขี้มูกมาแล้วเดี๋ยว เผ็ด ตายตาย <coughs> เผ็ดอีหลีเด้นี่ โอ้ย น้ำมูกไหลไหม โอ้ยไปแล้วไปแล้ว แวะมาทักทายเพียงเท่านี้นะคะกินส้มตำไปด้วยกันค่ะเผ็ดเผ็ด เดี๋ยวจะเก็บไข่แซลมอนให้เรียบก่อนนะคะเสียดายมันแพง ตอนนี้ไม่ไหวแล้วพักก่อนไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย โอ้ยเผ็ด